มองบน หรี่ตา กระพริบตา ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไร เริ่มด้วยคำว่ามองบน หรือกรอกตา ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า roll one's eyes. Roll one's eyes. ตัวอย่างเช่น Alice rolled her eyes when her mother told her to clean her room. Alice rolled her eyes when her mother told her to clean her room. แปลว่า Alice มองบนเมื่อแม่ของเขาบอกให้เขาทำความสะอาดห้องนอน หรือถ้าใครบางคนมองบนใส่เรา เราจะพูดว่า Don't roll your eyes at me. Don't roll your eyes at me. อย่ามองบนใส่ฉัน คำที่สองคือหรี่ตา ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า squint. Squint. ตัวอย่างเช่น I always have to squint to read signs when I don't have my glasses. I always have to squint to read signs when I don't have my glasses. แปลว่าฉันต้องหรี่ตาเพื่ออ่านป้ายสัญลักษณ์เมื่อฉันไม่ได้ใส่แว่น และต่อไปกระพริบตา ภาษาอังกฤษเรามีสองคำที่เราสามารถใช้คือ blink กับ wink สองคำนี้คล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน คำว่า blink คือการกระพริบตาทั่วไป เช่น Humans blink about 20 times per minute. Humans blink about 20 times per minute แปลว่ามนุษย์กระพริบตาประมาณ 20 ครั้งต่อนาที ส่วนคำว่า wink คือการกระทำที่เราตั้งใจทำหรือขยิบตานั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น I think Tom likes me. He kept winking at me at the party. I think Tom likes me. He kept winking at me at the party. แปลว่าฉันคิดว่าทอมแอบชอบฉัน เขาขยิบตาใส่ฉันบ่อยๆที่งานเลี้ยง สรุปว่าถ้าทำท่านี้ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าอะไร Comment down below.